ลิซ่า มารี เพรสลีย์ ลูกสาวคนเดียวของเอลวิส เพรสลีย์ เสียชีวิตอย่างกระทันหันด้วยวัย 54 ปี หลังจากที่เมื่อ 3 วันก่อน เพิ่งจะไปปรากฏตัวในงานประกาศรางวัลลูกโลกทองคำค่ะ ลิซ่า มารี เพรสลีย์ ไปร่วมงานประกาศผลรางวัลลูกโลกทองคำครั้งที่ 80 เมื่อ 3 วันที่ผ่านมา คงไม่มีใครคาดคิดว่าจะเป็นการปรากฏตัวครั้งสุดท้ายต่อสาธารณะของเธอ ลิซ่า มารี เพรสลีย์ ไปร่วมงานเพราะภาพยนตร์เรื่องดัง เอลวิส ซึ่งเป็นเรื่องราวของเอลวิส เพรสลีย์
Shot to death in Memphis.
ราชาเพลงร็อกแอนด์โรลซึ่งเป็นพ่อของเธอเข้า รอบด้วย
Just a huge honor for us. I speak for me and my family and my children.
มารี เพรสลีย์กล่าวชื่นชมออสติน บัตเลอร์ ดารานำชายที่รับบทเป็นเอลวิส
Immediate love. You know, he just said to, he goes, I said, I love you too. We just, because we have this like bond. I don't know. It's just, he just did such a beautiful job, and his heart was so in it, and it meant so much to him, and it was such an honor for me, and I respected so much what he did. So it was a mutual love and respect that's truly, like, was really came at a really nice time.
บัตเลอร์ได้รับรางวัลดารานำ
Allowed me the experience to take risks, and I always knew I would be supported.
ชายยอดเยี่ยม สาขาภาพยนตร์ด ราม่า ตอนที่เขาขึ้นไป รับรางวัลบน
Baz Luhrmann,
เวทีเขากล่าวขอบคุณลิซ่า
I love you.
มารี เพรสลีย์อย่าง ซาบซึ้งที่สนับสนุน
Thank you for believing in me in those moments that I didn't even believe in myself.
เขา และ เขากล่าวยกย่องเอลวิส เพรสลีย์ด้วย
Lisa Marie, Priscilla, I love you forever.
มารี เพรส ลีย์นั่งดูบัตเลอร์ขึ้น
You could at least play Suspicious Minds or something.
ไปรับรางวัลอย่างมีความสุขและเต็มไปด้วยรอยยิ้ม พริซิลล่า เพรสลีย์แม่ของลิซ่า มารี เพรสลีย์ซึ่งไปร่วมงานลูกโลกทองคำด้วยออกแถลงการณ์ในวันนี้ว่าหัวใจบอบช้ำอย่างมากที่ต้องแจ้งข่าวว่าลูกสาวที่สวยงามได้จากพวกเราไปแล้ว พริซิลล่าระบุว่าลิซ่ามารีเป็นคนที่เต็มไปด้วยความกระตือรือร้น แข็งแกร่ง และเต็มไปด้วยความรักสำหรับคนอื่น ขอให้ทุกคนเคารพความเป็นส่วนตัวในช่วงเวลานี้ที่ต้อง
Today,
รับมือ กับความสูญเสีย
he would have been 88 years old.
ลิซ่ามารี เพรสลีย์มีอาการหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันที่บ้านที่นครลอสแองเจลิส
Hard to believe.
จากนั้นเธอได้รับการนำส่งโรงพยาบาลเพื่อรักษาตัว และเสียชีวิตในวัย 54 ปี เอลวิส เพรสลีย์ นักร้องคนดัง เสียชีวิตด้วยอาการเดียวกันเมื่อเดือนสิงหาคมปี 1977 ในวัย 42 ปี ลิซ่า มารี เพรสลีย์ เกิดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ปี 1968 ที่เมืองเมมฟิส รัฐเทนเนสซี ตอนที่พ่อของเธอเสียชีวิต ลิซ่า มารีอายุเพียง 9 ขวบ เธอเริ่มต้นอาชีพในวงการดนตรีด้วยการเป็นนักร้องในปี 2003 เปิดตัวด้วยอัลบั้ม To Whom It May Concern และตามมา ด้วย Now What
Develop as an artist and as a writer.
ในปี 2005 ทั้งสองอัลบั้มติดบิลบอร์ด 200 อันดับ
So it took me about 4 years to find my way.
อัลบั้มที่ 3 Storm and Grace ออกมา
Around different things for myself.
เมื่อปี 2012 ลิซ่ามารีแต่งงาน
I think he would have understood the path.
4 ครั้ง เธอแต่งงานกับไมเคิลแจ็กสันนักร้องคนดังระดับตำนานในปี 1994 หลังจากหย่ากับสามีคนแรกแดนนี่เคียวได้เพียง 20 วัน ลิซ่ามารีหย่ากับไมเคิลในปี 1996 ซึ่งเป็นช่วงที่ไมเคิลต่อสู้กับข้อกล่าวหาเรื่องทารุณทางเพศต่อเด็ก ครั้งที่ 3 แต่งงานกับนิโคลัส เคจ ซึ่งเป็นแฟนตัวยงของเอลวิส ในปี 2002 4 เดือนถัดมาเคจฟ้องหย่า ครั้งที่ 4 แต่งกับไมเคิล ล็อกวูด นักเล่นกีตาร์และโปรดิวเซอร์ในวงการดนตรี และหย่ากันเมื่อปี 2021 ลิซ่ามารีมีลูกชายคนเดียว เบนยามินเคียว ซึ่งเป็นนักดนตรีเช่นกัน เขาเสียชีวิตเมื่อ 2 ปีก่อนในวัย 27 ปี ลิซ่ามารีเขียนบทความรำลึกถึงลูกชายในนิตยสาร People เมื่อปีที่แล้ว และโพสต์ลง IG บอกว่าสภาพของเธอคือคนที่พังทลาย ลิซ่ามารีมีลูกสาว ริลลี่เคียว วัย 33 ปี ซึ่งเป็นดารา และลูกสาวฝาแฝดวัย 14 ปี คือฮาร์เปอร์และฟินลี่ล็อกวูด ผู้หญิง 3 รุ่นของตระกูลเพรสลีย์ปรากฏตัวพร้อมกันครั้งสุดท้ายในงานลูกโลกทองคำ ดาราในวงการฮอลลีวูดต่างรำลึกถึงลิซ่ามารี ทอมแฮงค์ที่ร่วมแสดงในหนังเอลวิส และภรรยาของเขา ริต้าวิลสัน โพสต์ทาง IG ว่า หัวใจสลายที่ได้รับรู้การจากไปอย่างกระทันหันของลิซ่า มารี เพรสลีย์ เธอเป็นคนตรงไปตรงมา ซื่อสัตย์และเปราะบาง จอห์น ทราโวลตาโพสต์ทาง IG ว่า เสียใจมาก เราจะคิดถึงคุณ แต่ผมรู้ว่าผมจะได้พบคุณอีก ดีไซเนอร์คนดังเวอร์ซาเช่โพสต์ทาง IG เขาระบุว่า จะไม่มีวันลืมเวลาที่ได้อยู่ด้วยกัน ไม่ลืมความงดงาม ความใจดีของคุณที่จะส่องสว่างต่อไป ขอให้คุณไป สู่สุคติ
Lisa Marie, Priscilla, I love you.